อ่ะตอนนี้ถึงแล้วนะครับปลายเจ้าพระยารีสอร์ท รีสอร์ทริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ห้องเราติดริมน้ำเลย เดี๋ยวพาไปดู แม่ลูกเข้าไปแล้ว อันนี้เป็นห้อง ห้อง วี ไอ พี นะครับ จะติดนี่ จะติดแม่น้ำ นี่เลย ติดแม่น้ำเลย แต่ตอนเย็นเราจะไปตกกุ้งกันตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ มือตกกุ้งของเรา วันนี้จะได้กี่ตัวครับ
ห้าตัว
ห้าตัวนะครับ โอเค ไปดูห้องกันครับ มาแม่
ป้าเขาได้กุญแจมาหรอ
อ่ะ
ครับมาดูห้องครับ
ไม่ใช่พี่
ครับโอ้โหนี่
ไม่ใช่พี่
ครับ
ผมผม
หรูมาก
เนี่ยครับ
มีชิโนเรียด้วยวินวินบอกอะไรนะเอาไปแต่งที่บ้านด้วยวิน
กิโลกรัม พี่พี่พี่ผมผมผมจะได้ อืมกล้องสี่กิโลกรัม
สี่กิโลเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ห้องภายในห้อง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้ห้องน้ำ
หอมด้วย
หอมด้วยอ่ะห้องน้ำอ่าเดี๋ยวระวางกระเป๋า อึ๊บ ไป ไปดูครัวกันแม่
นะไป
ไปดูครัวกัน เดี๋ยวไปดูกุ้งที่เขาขังไว้ให้เราเย็นนี้ แล้วก็ มี
ตายแล้ว
มีปลาอะไรมั่ง
ไม่ได้โทรศัพท์มาวะ
นี่นะครับ บริเวณ <coughs> ร้านร้านอาหารของโรงแรมนะ นี่มีเด็กน้อยนั่ง
มันไม่ได้นอนด้วย
โอ้นี่ครับเรือลากให้ดู อ่ะคุณแม่
ดูกุ้งกัน
ไป เวน
วิน
นี่ นี่นะครับกุ้งของเรา เนี่ยตัวไม่เล็กนะนี่นี่ นี่ ไปแล้ว อ่ะขึ้นไปดูกุ้งใหญ่กัน อืม
อ๋อเนี่ยฟ้า
โอ้โห แม่ถือสิ
เราถือบ้างไหม
อ่ะแม่อ่ะ
ขอลองถือบ้างขอลองถือบ้าง
นะ มันมืดไปหน่อยแม่หันมาทางนี้เออนี่
อ่าวินอยากถือบ้าง
เอาวินถือวินถือสิ
หันหน้ามา
เอ็น ถือ อ่ะแม่ให้วินวินถือ อ่ะเอาวินถือ
สองตัวอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราจะกิน
กึ่งเนี่ย
อ่ะนี่นะครับตัวขนาดนี้นะครับเอาแม่เทียบกันหน้าสิ
อ่ะ
นี่
โอเค
โอเคเอาพี่ใส่
ทำทำเลย
ตัวใหญ่อะพี่มันน่ากินแต่ผ้ามาอย่างครับนั้นเลยเลยละอันนึงอีก
ก้ามมันก้ามมันนี่เอามาผัดผัดยังไงพี่
ผัดกับถั่วหวานครับ ผมปอกเนี่ย
อ๋อ
ผมจะปอกออกเลยแต่เนื้อเลย แล้วก็ผัดกับถั่วหวานเหล้าจีนเนี่ยพี่
อือหือ
ฟรีจานหนึ่งครับ
หยา แล้วปลาวันนี้มีปลาอะไรบ้างครับพี่
วันนี้มีปลาเบี้ยวปลาน้ำเงินปลาขาวปลาม้าปลาคังครับ
แม่เอาปลาอะไรดี แม่
มีเยอะพี่มีมีหลายสิบโล
มีเมนูไหมคะ
มีครับ
ขอดูเมนู
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ
ปลาอะไรลูก
เมนูนะครับ
เมนูแนะนำเลยคือปลาน้ำเงินชูชีปลาขาวทอดน้ำปลา ปลาเนื้ออ่อนแบบโบราณ
แม่ไปตกกุ้งแล้ว
ต้มยำปลาม้า
นี่คือจะไปตกกุ้งอย่างเดียว
ปลาน้ำเงินนี่ขายราคาไงพี่
ปลาน้ำเงินผมขายเป็นจานอยู่จานละสามร้อยห้าสิบครับ
ปลาน้ำเงิน
ใช่ครับ
อ๋อ
คืออะไรบ้าง
ปลาน้ำเงินตอนนี้โลละห้าร้อยแปดสิบครับ
มันทำอะไรได้บ้างนะพี่
ชูชีได้ครับ ต้มยำได้ครับ ทอดกระเทียมได้
อ๋อ
ได้หมดเลย
ตอนนี้เราเอา
ไปครับ
เราเอาไอ้โง่มาด้วยจากบ้านเดี๋ยวเราจะมาดัก
ตรงนี้เขามีไว้ทำอะไรเธอรู้ป่ะ
ดักกุ้ง เอาเรือขึ้นไง
สปีดโบ๊ทเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเอากลางไอ้โง่ที่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามกลางโง่เลยแหละ ตามไอ้โง่
นั่งตรงนี้ก่อน
ตามเลย
กลางดิ
กลาง กลางมา
เอามาช่วยเขามีเชือกอยู่เหรอ
ไล่มา
กลางแล้วเอาเหยื่อใส่เออนั่นละ ไม่รู้นะครับจะได้ปลาหรือได้งูเดี๋ยวมาดูกัน
อ่าเอาเหยื่อใส่ปลา
เหยื่อใส่เหยื่อใส่เหยื่อใส่ เหยื่อ
ตอนนี้นะผู้เชี่ยวชาญนี่ผสม เหยื่อกุ้ง
ผมจะมาดมดูครับ
หัวเชื้อตกกุ้ง นี่ ใส่ลงไปเลย
หัว เยอะกันไป
นี่
แม่
ใส่พอใส่นิดเดียวไม่ได้ใส่เยอะ
อืมอร่อย
อ่ะ ยำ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  กินระวังลูก
ตุบลงไปนะวันนี้
แล้วใส่ใส่ลงไปหมดเลยใช่ไหม
ได้
ไม่อย่าอย่าอย่าเละ
วิ มันนี้อร่อยเลย
นั่น
นั่นไง มันได้กินแล้ว
อ่ะ
อ่าลงเลยครับ
ลงเลยละเลงละเลง นั่นแหละ
เราทำไง
นั่นแหละโยนลงไปจับไปเชือกไว้
ทีนั้น มาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย้
เอง
เดี๋ยววิ่ง
ให้วินให้วินจับไปเชือกนี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่ เอออย่าโยนโยนลงไปแล้วคนลงไปด้วย
โดเย่โดเย่โดเย่ จะไปทำเองบ้าง
ฮะอันนี้โยนแต่ป้าโยนวินโยนไม่ได้เดี๋ยวหล่น
เออวินจับไว้จับไว้แน่ๆนะวินวิน
ทำไม
เอายังไงป้าพันขาตัวเองตัวเองจะล่วงไปด้วยมันอ่ะ โอ้ยชีวิต
อะ
ลงไป หัว
โอ้ยคว่ำอ่ะทำไม
วินให้ป๊าป๊าจับปลายสาย
น่ากลัวแล้ว
เออ
คว่ำว่ะแม่
ก็มานี่แม่ทำเอง
อ่ะมือโปร
คนกินกันแล้วเนี่ย
เออ
แค่เนี้ย
แม่แม่มา แม่เชือกมา
เลย
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ตอนเช้าหรือตอนเย็นนี่แหละเอาไป
บรรยากาศดีป้าเขานี่เขาเรียกเรืออะไรนะ
ได้
เรือฮะ นี่ขนขนมายัง
อย่าง
ถ้าขนมาแล้วมันก็จะจมลงไปใช่ไหม ดูบ้านข้างหลัง มานอนตึกนี้ วันนี้เขามีงานเลี้ยงกันด้วยนะ วันนี้วันนี้จะได้ปลาไหมครับ
ไม่รู้ แต่จะได้ไม่ได้
ดู หูมันซัดไปนู่นละปลาหงายเงิบอ่ะปลา
นั่งทำอะไรกันนะแม่
นั่งดูปลา
ปลาเยอะเหรอ
ใช่ เราดูอยู่ว่าอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ตรงโค้งเลยนะโค้งน้ำเนาะ
นี่เขาวนไปไหนอะปลา
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดู
แล้วเขาลากแล้วเขาลากมาจากไหนอะ ไม่รู้อีก
อ่างทอง
ใช่ตรงนี้อ่างทอง
อ่างทองที่เราไปนอนแพแล้วมีที่ไปนอนบนแพจำได้ปะ
อ่า
นั่นแหละลากมาจากแถวนั้นแหละ
วินหัวทิ่ม
บรรยากาศก็ดีนะครับเนี่ย
ลูกแน่
คนหาปลาเต็มเลยเนี่ยเรือลำนึง เข้าไปพักผ่อน
ตอนไหนจะได้ปลา
ห้องเรา เรือขนทรายผ่านชั่วโมงนึงกี่ลำเนี่ยแม่
สามลำแล้ว
สามสี่ลำแล้วนะดูเพลินดีอ่ะ นี่ ลำนี้บรรทุกมาปิ่มเลย
ไปเลย
ไปเดี๋ยวรอเวลาไปกินข้าวเย็นกัน
แม่ แม่แม่
บรรยากาศตอนเช้า
ไม่รู้ว่าจะเราจะได้ปลาช่อนหรือว่าปลาดุกอ่ะ
เดี๋ยว
เราเราเราจะได้ดู
ตรงนี้สรุป
เมื่อเมื่อวานน่ะเรามาดูหมูได้ปลาจริงด้วย
เอาไปทางลงนะ โอ้
เดี๋ยว แม่แม่ แม่แม่
อุ้ยน้ำลงเยอะเลยป้า
แม่แม่ แม่ตายมา เล่นน้ำเลยเอาแค่นั้น
อืม น้ำลงอะวิน วาย มีอะไรเลยน้ำมันลงวิน